สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Havendock กันอีกแล้วนะครับผม part นี้ก็น่าจะเป็น part ที่ 4 นะทุกคน เราก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราทำอะไรไปหลายอย่างมากๆเลยเนาะแล้วก็แบบปลูกไอ้นี่ได้แล้วนะปลูกอ้อยปลูกข้าวสาลีแล้วก็ปลูก สมุนไพรได้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็รักษาคนได้แล้วเนาะโอ้โหอย่างนี้ปลาเพียบเลยเก็บปลาแป๊บโอเค โอ้โห <laughs> ปลาเยอะมากนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกปากท้องอยู่ เยอะพอสมควรเลยนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ตอนนี้นี่เราขาดแคลนพวกปลาหรืออาหารมากๆเลยนะเพราะว่าคนเยอะแล้วนะครับ นี่คนที่หิวก็จะมากินตรงนี้เอานะเนี่ย แบบนี้นะผมเราก็มาเติมได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยของพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมพวก NPC คนที่ว่างๆเขาไม่มาเติมกันนะอันนี้ก็งงๆอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตรง ลำดับกันนะครับผมนี่ลำดับความสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าอะไรจะสำคัญมากที่สุดอะไรแบบนี้เนาะผมจะเอาเตาย่างเนี่ย มาอยู่สักประมาณนี้นะครับนี่อยู่ประมาณนี้นะก็คือยิ่งบนสุดเนี่ยคือสำคัญมากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับผมต่อมาเราจะเป็นโต๊ะอาหารว่างขึ้นมาด้วยนะครับนี่เลย เอามาไว้อย่างนี้นะครับให้มันสำคัญเนาะเพราะว่าตอนนี้ มันไม่มีใครมาช่วยทำงานให้เราเลยนะทุกคนเราต้องทำเองหมดนะครับเนี่ยไอของพวกนี้นะครับนี่พอเราเรียงความสำคัญเสร็จปุ๊บเห็นไหมทุกคนว่ามีอยู่หนึ่งคนนะครับที่จะเอาผักมาเติมอะไรแบบนี้นะผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนเนี่ยเอาพวกของว่างอะไรพวกนี้มาใส่ในนี้ด้วยนะแกนรับคอตกเลย <laughs> ไม่มีอะไรกินข้าวนะครับผม ก็ตอนนี้ก็พยายามแบบไอ้นี่อยู่นะจัดการอยู่นะครับน่าจะโอเคแล้วล่ะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบทำให้มันดีขึ้นนะครับนี่คนนี้ เอาผักมาเติมนี่แบบนี้นะผมเดี๋ยวก็จะไม่หิวกันแล้วนะครับนี่เอาผักมาเติมช่วยกันเติมนะแล้วก็เรามีโรงผักอยู่ตรงนี้เยอะด้วยนะครับนี่ผมทำเป็น4แปลงเลยนะครับเป็นผักอย่างเดียวเลยนะทุกคนเฮ้ยตรงนั้นปลาทองทุกคน เก็บปลาทองมาก่อน ใกล้ถึงแล้ว เอาโอเคได้ละ มีอยู่2ตัว <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมา research โต๊ะกันต่อนะทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าเรามีอะไร research กันบ้างนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะ research เป็นโอ้ไม้นี่ก็น่า research เหมือนกันนะแต่ว่ามันได้น้อยนะครับแค่ต้นเดียวเองนะครับผมคิดว่าที่เราจะต้อง research กันก็อันนี้ยัง research ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีตะขอใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ความหวังก็ต้องมีแอลกอฮอล์ก่อนนะ อันนี้เป็นโรงสีนะครับใช้อ้อยนะ4ต้นก็ทำได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เป็นอัปเกรดที่พักพิงนะครับ ผมคิดว่าจะอัปเกรดอันนี้ก่อนนะเพราะว่ามันใช้เวลาแค่30วินาทีเองนะครับอ่ะแต่เราอัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนจะเป็นอัปเกรดที่พักพิงอันนี้ติดตั้งสายล่อฟ้านะครับ ช่วยให้สามารถอัปเกรดที่พักพิงเพื่อป้องกันไฟไหม้จากฟ้าผ่าได้นะครับผม ก็ดีเหมือนกันนะครับผม มันจะได้แบบผ่าแล้วเราจะได้ไม่ต้องเอาน้ำมาดับอะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยทุกคน อัปเกรดที่พักพิงเสร็จแล้วนะผม ต่อมาก็อย่างที่บอกกันที่ part ที่แล้วนะทุกคน นั่นก็คือเราจะอัปเกรดหนอนกันนั่นเองนะครับผม การอัปเกรดหนอนนะครับ ใช้ข้าวสาลีนะครับ อัพไปเลยทุกคน เราจะได้เลี้ยงหนอนกันแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย อันนี้เป็นการดับเพลิงนะครับผม ด้วยความเข้าใจเรื่องไฟที่ดีขึ้นนะครับ การดับไฟจะต้องใช้น้ำทะเลน้อยลง อ๋อ ก็คือใช้ทรัพยากรน้อยลงนั่นเองนะในการดับไฟนะครับผม อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวปล่อยให้เขา research กันไปก่อนนะครับ อุ้ย ตอนนี้เราหิวข้าวด้วย กินข้าวแป๊บ อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย กอง ทันไหมเนี่ย ทันเปล่า ทันหรือเปล่า โอเค ทันอยู่ ไหนมาดูของในซิมีอะไรขายบ้าง พิมพ์เขียวนี่เหมือนกับจะไว้ทดลองอะไรบางอย่างนะ แต่ว่าเรายังไม่เอานะ เพราะยังไม่สำคัญสำหรับเราในตอนนี้เนาะ แล้วส่วนที่เราจะขายก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับผม ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ทำงานกันไปครับผม ใกล้ research เสร็จแล้ว โอ้โห ของเพียบนะครับ คือเหมือนกับไอ้โต๊ะอาหารของเราอะทุกคน มันต้องมาเติมเองนะครับ ในส่วนของปลาเนาะ เนี่ย เราต้องมาเติมนี้เองนะครับ มีปลาเท่าไหร่ก็กดเข้าไปอะไรเงี้ย เหมือนกับจะไม่เติมให้นะ เฮ้ย ได้แล้วหนอน มาดูกันหน่อยดี มาที่สัตว์นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮิกรูเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ <laughs> อันนี้ไม่เคยเห็นอะ เอาไว้ตรงไหนดีทุกคน เอาไว้ เฮ้ย เราจะได้มีปลากินไง ใช่ป่ะ แป๊บนึงนะครับ ผมจะเอาไว้สักฝั่งนู้นแล้วกันนะ เพราะฝั่งนี้มันเต็มแล้วนะครับ นี่เลย ไว้ฝั่งนี้ แบบนี้ ขออีกหลังได้ไหม โอ้โห น้ำแข็งไม่พอ มันใช้น้ำแข็งด้วยนะทุกคน อันนี้เลือกสิ่งที่คุณต้องการก็คือเป็นปลาใช่ป่ะ ไม่มีเพนกวิน ที่ถูกกำหนด ต้องใช้เพนกวินเหรอ What เพนกวิน โอ้โห ต้องมีเพนกวินก่อน ให้ตายเถอะ อย่าคุยกับเพนกวินไม่รู้เรื่องเลย <laughs> จะเอาเพนกวินมาจากไหน โอเค ไม่เป็นไร เอานี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ใช้ต้นอ้อยด้วยนะครับทุกคน โอเค แป๊บนึงนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาอ้อยออกมาก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ปลูกใหม่เนาะ เราก็วางได้เลยนะ จะวางไว้ตรงไหนดีแล้วเนี่ย เต็มหมดละ เอาเป็นวางไว้กับไอ้ตรง เอสกิโมตรงนั้นแล้วกันนะ <laughs> วางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ใช้อะไร ใช้อ้อยนะครับ นี่วางไว้4เลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห ต้องใช้เทริยากิด้วยเหรอ What the heck เทริยากิของฉันหมดแล้ว โอ้โห แล้วปลาหายากมาก ทุกคนถ้าเกิดใครมีทริคหาปลาดีๆก็บอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบปลาหายากจริงนะครับผม หาไม่ค่อยได้นะ รู้สึกว่าขาดแคลนแบบอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะครับ ต่อมามีอะไรอีกไหมที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้นะครับ โอ้ มีโรงสีด้วยนะ แต่ต้องวิจัยโรงสีอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ มีของค่อนข้างเยอะอยู่นะ มาดูกันวิจัยอะไรได้อีกนะครับ โห อันนี้เป็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ เครื่องสำรวจใต้ทะเลเหรอ ใช้ อ๋อ ชิ้นส่วนพิมพ์เขียว อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็ตรงนี้ใช้หนอนนะครับ ตอนนี้เราก็ให้อาหารหนอนกินอยู่นะ อันนี้เป็นการดับเพลิงนะครับ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นนักเก็บลังขยะ <laughs> ต้องมีตัวตะขอก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เราสามารถอัปเกรดได้เลยก็น่าจะมีตัวนี้นะ เป็นการดับเพลิงนะครับ อ่ะ เอ้ย วิจัย พูดผิด วิจัยไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็โห ตอนนี้ไม่มีปลามาติดเลยอ่ะ มีแต่ไม้ <laughs> มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย ไก่นี่ก็อยากกินเนื้อไก่แล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้องไปรีเสิร์ชก่อนนะครับ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เสียงต้องเข้มไว้ก่อน ผมนี่เสียงแบบ เสียงเล็กไม่ได้เลยนะ เสียงตกทันที มา ได้เวลาเราทำอาหารแล้วทุกคน รู้สึกว่าหิวมากนะครับ เทอริกิตอนนี้ไม่มีเลยนะในตัวเรา พอได้แล้วก็ต้องรีบเก็บนะครับ เดี๋ยวจะมีคนแย่งนะทุกคน รีบเก็บมาก่อน <laughs> โอเค เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้เราเก็บเทอริกิมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวกันนะ กินข้าวด้วยนิดนึง เฮ้ย หนอน เมื่อกี้อัปเกรดไอ้นี่ไปแล้วนะ ดับเพลิงใช่ไหม นี่ โอ้โห ได้หนอน4ตัวเลยเหรอ โอ้โห ได้หนอนเยอะอยู่เนี่ย ขอหนอนหน่อย <laughs> อ่ะ ทำอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อ เฮ้ย อันนั้นเป็น โห ไฟเบอร์ ขอหน่อย ขอไฟเบอร์หน่อยครับ สวย ไฟเบอร์ตอนนี้เรามีอยู่ 38 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็น ที่จับนะ เยอะๆเลยนะครับ ทำสักตรงนี้ก็ได้นะ ทำเลยแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ดักของเพิ่มอีกนะ นี่ ทำไปเลยนะครับ เป็นที่ดักยาวๆเลยก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะ มันจะได้แบบมีโอกาสที่จะจับปลามากขึ้นนะครับ เราจะได้มีของมากขึ้นนั่นเองเนาะ เฮ้ย ด็อกเตอร์มานะครับ ไหนไปดูนี่ด็อกเตอร์มีอะไรขายบ้าง ด็อกเตอร์ ดูสิ เฮ้ย ด็อกเตอร์มีแต่ขอขายว่ะ ถ้ามีแต่ขอขายเอาปลาไปไหม นี่เลย ให้ปลาเลย แล้วก็ เอายาไปด้วยอะ ขอตะขอ1อันนะครับ แค่นี้ก่อนเนาะ เฮ้ย มีทรายขาวด้วยว่ะ ทรายขาวเราต้องการนะครับผม เพื่อจะมาทำเครื่องดื่มนะ เพื่อจะไปอัปเกรดต่อนั่นเองนะ แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรแพงๆเลยอะ <laughs> ของเราโคตรถูกเลย ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ขออันนี้แล้วกัน ได้ไหม พอป่าวะ เฮ้ย พออยู่ เอาไปเลย อ่ะเรียบร้อยไป ปล่อยไป เดี๋ยวเราไปอัปเกรดนะครับเราได้ตะขอมาแล้ว อ่ะเรามาวิจัยกันต่อนะครับผม เมื่อกี้เราได้นี้แล้วเนาะถูกวิจัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิจัยเป็น นักเก็บรังขยะต่อนะครับผมเขาบอกว่ามีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับของจากรังนะครับเป็นอาหารน้ำหรือแก้วนะครับจากรังที่ลอยมานะครับโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจาก 40% เป็น 80% ประมาณนั้นนะ อ่ะเราก็ research ไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราสามารถ research เจ้านี้ได้ด้วยนะครับเป็นที่ผลิตหญ้าแห้งนะครับผมเขาบอกว่าเราสามารถจะทำเป็นหญ้าแห้งนะครับจากข้าวสาลีได้นั่นเองนะเหมือนกับเป็นโรงข้าวสาลีอะไรประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นนะตอนนี้เราก็ research เป็นถังอันนี้ไปก่อนนะครับผม ส่วนเจ้านี่เป็นโรงสีนะอันนี้ก็ ช่วยให้คุณสร้างโรงสีเพื่อผลิตแป้งแล้วก็ทรายขาวอ๋อใช้โรงสีในการทำทรายขาวนี่เองโอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละอย่างนะตอนนี้ก็ research เจ้านี่ไปก่อนนะครับผมเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็อัปเกรดนักเก็บลังขยะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิจัยกันต่อนะตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเอาอะไรก่อนดีนะครับ <laughs> เอาเป็น โรงสีก่อนแล้วกันนะครับ120วิเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนอ่ะเอานี้ก่อนนะ วิจัยไปเลยนะครับอีก120วิ2นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยนี่ไงมีคนมาขายของ ตำราอาหารเหรออยากได้หมามากเลยอ่ะไม่มีตังค์ซื้อหมา <laughs> อยากได้หมาจริงๆอ่ะแล้วก็ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะครับสูตรตำรานี้เราก็ซื้อไปแล้วเนาะอ่ะ ปล่อยไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอคนใหม่มานะ โอเคทุกคนตอนนี้วิจัยโรงสีเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะวิจัยเป็นอะไรนะอันไหนนะ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้บ้านนกแก้วเหรอ ทำให้คุณสร้างบ้านเล็กๆให้นกแก้วนะครับอยู่และกินนะนกแก้วจะช่วย ขนย้ายเมล็ดจากบ้านนกไปยังฟาร์มเหรอ โอ้นี่น่าสนใจมากเลยอ่ะ เอาอะไรก่อนดีทุกคนเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นโรงผลิตหญ้าแห้งนะครับไปเลยอีก2นาทีมาเจอกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะตัดกันไปเดี๋ยวเราไปสร้างอันนี้ก่อนนะครับผมเป็นโรงสีนั่นเองนะทุกคนใช้อิฐนะครับ5ชิ้นนะ ดีนะว่ามีอยู่นะครับ เอามาไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะตรงนู้นมันเต็มหมดแล้วเนาะ อ่ะวางไว้ประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะทุกคนว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนาะ อันนี้ทำแป้งได้นะครับอันนี้ทำจากข้าวสาลีนะครับทำทรายขาวจากอ้อยนะครับแล้วก็น้ำมันสกัดนี่ทำจากโอ้โหอะไรหลายอย่างมากๆเลยอะ <laughs> เยอะจริงนะครับผมโอเคเข้าใจละ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็วิจัยที่ผลิตหญ้าแห้งเสร็จแล้วนะทุกคนเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีไก่ด้วย ไก่ต้องทำอะไรเอ่ย ให้คุณฟักไข่และสร้างเล้าของคุณเอง เฮ้ย จริงเหรอ ต้องใช้อะไรเอ่ย ต้องใช้หญ้าแห้งนะครับ อ๋อ ที่มันเป็นโรงผลิตหญ้าแห้งเนี่ยผมเข้าใจแล้ว ทำหญ้าแห้งเพื่อให้ไก่ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทีนี้มีบ้านนกตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีไก่ตรงนี้นะครับ เอาเป็นบ้านนกก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย บ้านนกนะครับ research อีก <laughs> เฮ้ย ตอนนี้คือเรา research กระจายมากทุกคน แบบ research รัวๆเลยนะ ตอนนี้นะครับ มี trader มาใหม่แล้วทุกคนนู่นไง คนนี้เหมือนเขาจะขายชิ้นส่วนนะครับ มาดูกันนะ ใช่เปล่า นี่ไงชิ้นส่วนนะครับ 78 บาทเลยอะ ขายไปเลยทุกคนนี่ ขายไปเยอะ ขายไปเลย <laughs> อยากได้อะ ต้องใช้2อันด้วยนะ โอเค แลกเปลี่ยนเลย เรียบร้อย ไปครับผม ชิว โอเค ได้แล้วทุกคนไป เดี๋ยวเราไป research กันต่อนะ โอ้โห วันนี้แบบ research แบบรัวๆเลย <laughs> research แบบรัวจริงๆนะครับผม ทีนี้รู้สึกว่าผมต้องทำเจ้านี่เพิ่มด้วยนะครับ พวกรังนกเนาะ เพราะว่ารู้สึกตอนนี้เหมือนกับเมล็ดจะมีไม่พอแล้วนะ เนี่ย มีแค่นี้เองนะครับ เมล็ดน้อยมาก ต้องทำรังนกเพิ่มแล้วล่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้ research บ้านนกแก้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันนะ บ้านนกแก้ว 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 อันนี้นะครับ ใช้ไม้แล้วก็ใช้ข้าวสาลีด้วยนะ โอ้ บ้านนกแก้ว เอาไว้สักตรงนี้แล้วกัน ทำอะไรได้ไม่รู้ สร้างไว้สักหนึ่งอันก่อนแล้วกันนะ พ็อกกี้ต้องการแครกเกอร์ เฮ้ย มันน่ารักจังวะ ดูดิ อ๋อ มันช่วยรดน้ำเหรอ ว้าว เฮ้ย อย่างเฟี้ยว แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เฟี้ยวจัด ทุกคนดู นี่ โอ้โห นกแก้วน่ารักมากนะครับ <laughs> พ็อกกี้อยากกินแครกเกอร์ อ๋อ ต้องใช้แครกเกอร์นะครับ ในการเลี้ยงนะ เฮ้ย น่ารักมากแหละ ดูดิ โอ้ หน้ามันจ้องง้องเนี่ย <laughs> หน้าจ้องง้องว่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราหิวข้าวมาก กินข้าวก่อน อ่ะ โอเค กินแค่นี้น่าจะมีชีวิตรอดต่ออีกนิดนึง ต่อไปเราจะสร้างเป็นแปลงผลิตหญ้าแห้งนะครับ ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า อ๋อ แค่นี้เองนะครับ ก็ใช้เป็นทรายกับอิฐนะ เรามีอิฐเปล่าวะเนี่ย อิฐไม่พอว่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาอิฐเพิ่มก่อนนะครับ อ่ะ โอเคทุกคนได้มา 20 ก้อนนะครับผม น่าจะพอนะ นี่กัปตันมาช่วยด้วย <laughs> กัปตันมาช่วย โคตรเอา มา แต่เราเอาไอ้แปลนชิ้นส่วนไม้นี่ก่อนนะครับ นี่เลยมา research ก่อนนะ ตรงนี้เนาะ 120 วินาทีนะครับผม การสำรวจใต้ทะเลนะ สำรวจไปเลย เอ้ย วิจัย วิจัย ไม่ใช่สำรวจ ดูดิ นกตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อยากกินแครกเกอร์ด้วย <laughs> น่ารักจริงนะครับผม แต่เรามาสร้างเจ้านี่กันนะครับผม นี่เลย เป็นเขาเรียกอะไรนะ แปลงผลิตหญ้าแห้งนะครับผม น่าจะไว้ให้พวกไก่กินอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ ทำเยอะๆเลย เอาไม่พอโอเคได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้วิธีการปลูกก็ใช้ข้าวสาลีนะในการปลูกนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอามาแป๊บหนึ่งนะครับเราก็มีข้าวสาลีเยอะอยู่นะเนี่ยแต่เราต้องทำแปลงใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ พวกแปลงข้าวสาลีหรืออะไรพวกนี้นะครับทำเยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำเท่าที่มีก่อนเนาะเพราะว่าทรัพยากรเราค่อนข้างที่จะน้อยมากเลย ก็อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ อ๋อเราไม่สามารถเดินทะลุได้นะครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้ทรัพยากรพอที่จะ ทำฝั่งโน้นแล้วนะทุกคนนี่ แล้วเราก็เอานี้ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราทำตรงนี้นะครับเป็นแปลงเนาะเป็นสถานที่นะครับที่เป็นแปลง เอาละทุกคนระหว่างย้ายของนะครับตอนนี้ก็การสำรวจใต้ทะเลเสร็จแล้วเนาะแต่เราค่อยไปยุ่งกับตรงนั้นเนาะ มายุ่งกับตรงนี้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้แบบโอ้โห มีอะไรทำเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ part นี้เนาะทุกคนเอาละทุกคนตอนนี้ก็วางของทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราเอา ต้นไม้ไอ้พวกนี้มาใส่นะนี่ ใส่มาเป็นต้นหญ้านะครับผมใส่ให้หมดเลยนะ อันนี้ใส่แล้วอันนี้ใส่แล้วโอเค เรียบร้อยทุกคน วางต้นหญ้าหมดแล้วนะครับเอาละทุกคนตอนนี้มีตรงนี้มาแล้วนะครับพิเศษนะ โอ้โหใช้ไม้30เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับใช้เหล็กกล้าอีก30นี่แหละ โอ้โหนี่คือประเด็นเลยนะครับไปแต่เราไปทำเหล็กกล้ากันนะครับผม เหล็กกล้าเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องใช้ เหล็กและก็ถ่านนะครับ ในการทำเนาะ นี่เลยเหล็กแล้วก็ถ่าน รู้สึกว่าให้คนไปดำน้ำเอาเหล็กมาได้เยอะอยู่นะ เอามาให้หมดเลยครับผม อ่ะพวกนายทำไปเลย พวกนายทำกันให้สุดไปเลย รู้สึกว่าฉันต้องทำเองอีกแล้วสินะ <laughs> อันนี้ก็ทำยาวๆไปนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการค้ามเหล็กกล้านะมาได้30กว่าอันแล้วนะครับ น่าจะเพียงพอกับการที่เราจะสร้างเรือดำน้ำนี่เลยทุกคนโอ้โห โอ้ ลำบักเอฟ กดแล้วสร้างได้ทันที โอ้โห เรือดำน้ำทุกคน <laughs> โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ โหเท่สุดเลยอ่ะ โหแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีมานี้ก่อนนะครับผมสำหรับการดำน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ